สวัสดีครับผมน้อย DIY นะครับวันนี้เราจะ ซ่อมขยายนะครับ รุ่นนี้ก็เป็นขยายสเตอริโอนะครับ800 วัตต์ อันนี้ก็ เพื่อนที่ทำงานก็เอามาให้ซ่อมนะครับแต่ว่าเขาก็รื้อมาแล้ว แต่เขาก็ แก้ไม่ได้นะครับก็เลย เอามาให้ผมเช็คซ่อมให้นะครับ อันนี้ก็โดนแกะเปลี่ยนเองแล้วนะครับ อาการก็ ดังมั่งไม่ดังมั่งนะครับแล้วก็ เวลาปรับวอลลุ่มอะไรก็ เสียงมีมั่งไม่มีมั่งนะเสียงหายมั่งนะ แล้วก็มีสัญญาณรบกวนนะครับ เดี๋ยวลองมา เปิดเทสดูก่อนนะครับ ตัวภาคขยายก็ใช้งานได้อยู่นะครับ ตัวปัญหาก็น่า จะเป็นตัววอลลุ่มนี้ฮะ ดูจาก อุปกรณ์ข้างในแล้วก็ ไม่น่าจะมีตัวไหนเสียหายเท่าไหร่นะครับ วอลลุ่มก็เป็น รุ่น วอลลุ่มเป็นแบบ8ขานะครับแต่เขาเอา แบบ6ขามาใส่แทนนะครับ อันนี้มันเป็นรุ่น8ขานะครับ อันนี้ผมก็ซื้อ มาเปลี่ยนให้แล้วนะฮะ นี่ฮะจะเป็นวอลลุ่มแบบนี้นะครับ เนี่ย ตัวนี้จะเป็น ไอ้ ขาเป็น center นะครับเนี่ยแต่เขาเอารุ่นนี้ธรรมดามาใส่นะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำการ เปลี่ยนวอลลุ่มตัวนี้ออกนะครับ อันนี้ก็เป็นวอลลุ่มที่เราถอดออกมาแล้วนะครับ อันนี้เป็นแบบ6ขา แต่ในวงจรนะเขาจะใช้แบบ8ขานะครับ มีแถบ center นะฮะ ตัวนี้นะฮะ volume ตัวนี้มันก็จะมาใช้ คู่กับไอตัวนี้นะ ไอตัวเพิ่มเสียงเบสนะฮะ มันต้องมีเป็น volume ที่มีแถบ center ด้วยนะฮะ นี่ฮะ8ขานะฮะ เดี๋ยวเราจะมาทำการบัดกรีก่อนนะครับ เพื่อนๆก็ดูให้ดีนะครับว่าเวลาบัดกรีนะอย่าให้มันชนกันนะฮะ วอลลุ่มตัวนี้ผมก็ซื้อมาในราคา30 บาทนะครับ เพื่อนๆก็สามารถ หาซื้อเป็นเองได้นะครับ เดี๋ยวเรามาลองเปิดเทสดูนะครับว่ามันยังดังอยู่ไหม เพื่อนๆก็อย่าลืมต่อสายกาวนะครับเข้ากับ ตัววอลลุ่มด้วยนะครับ เดี๋ยวผม ทำการต่อสายกาวลงไปก่อน จะได้ไม่มีเสียงรบกวนนะฮะ เดี๋ยวมาลองเทสดูนะฮะ ครับมันก็ไม่ค่อยมีเสียงรบกวนเท่าไหร่แล้วฮะ วอลลุ่มน่าจะ เสียนะครับแล้วก็เขาเอาวอลลุ่มตัวอื่นมาใส่นะครับมันไม่ได้เป็นเหมือน ตัวเดิมนะครับ มันก็ ไอตัววอลลุ่มน่าจะเสียด้วย เดี๋ยวลองมาลองเปิดเทสเสียงดูนะครับ เดี๋ยวผมต่อสายสัญญาณเข้าไปก่อน
Inside my veins, the sweetest poison I could take. You make it an art, the way that you sky with every word. But before we reach the end, come and get it one more time. If you wanna lose your mind, come and get it one more time. If you wanna lose your mind, come and get it. Come and get it. Come and get it.
ก็ สรุปแล้วก็เครื่องนี้ก็ volume เสียนะครับก็ทำการเปลี่ยน volume แล้วก็ ใช้งานได้ปกตินะครับ ส่วนภาคขยายก็ไม่เสียนะครับก็ ถ้าเพื่อนๆมีขยายแบบนี้นะครับอาการแบบนี้ก็เพื่อนๆก็ สามารถซื้อมาเปลี่ยนเองได้นะครับเช็คตามอาการเลยว่าจุดไหนเป็นจุดไหนนะครับ อันนี้มันพอดีอาการเป็นไม่เยอะนะครับ ก็ ตอนที่ได้มาก็อาการมันก็ เปิดติดมั่งไม่ติดมั่งนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเขาก็ซ่อมมาแล้วแล้วตอนนี้เขาซ่อมเองนะครับพอดี เขาก็เปลี่ยนวอลลุ่ม แบบนี้มาแทนก็มัน ไม่ถูกต้องเลยครับก็มันต้องเป็นแบบ8ขานะครับ ก็ ถ้าเพื่อนๆคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามช่องน้อย DIY ด้วยนะครับ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยถ้าเพื่อนๆสงสัยจุดไหน ก็สามารถคอมเมนต์ สอบถามได้นะครับ ก็ ฝากกดติดตามช่องน้อย DIY ด้วยนะครับขอบคุณครับ